และพี่ทุกคนนี้ต้องไปนั่งอยู่กับเหมือนเรากำลังเสียใจไปกับเราให้ได้ เพราะนั่นคือการสื่อสารด้วย body language
หากได้ฟังเพลงนี้กลับมาก่อนได้บ่ฮู้บ่นอ ลมหายใจของอ้ายคือเจ้า ขาดเจ้าไป แนวนี้เบิดลมหายใจคือจั่งสิตาย ขาดเจ้าอ้ายอยู่บ่ได้ ฮัก เจ้าหลาย คิดฮอดเจ้าแท้เด คิดฮอดเจ้าสิตาย ใจอ้ายห่างสลาย คือสิตายเจ็บหลายฮู้บ่ เจ้าบ่หวนคืนมา แต่น้ำตาอ้ายไหลย้อยย้อย ได้แต่ท่าแต่คอย หากได้ฟังเพลงนี้กลับมาก่อนได้บ่ฮู้บ่นอ ลมหายใจของอ้ายคือเจ้า ขาดเจ้าไป แนวนี้เบิดลมหายใจคือจั่งสิตาย ขาดเจ้าอ้ายอยู่บ่ได้ ฮัก เจ้าหลาย
รู้ไหมเพลงนี้ขาดอะไร ร้องดีนะ ร้องเพราะด้วยนะ แต่รู้ไหมมันขาดอะไร เพื่อนเราชื่ออะไร
แพรวค่ะ
น้องแพรว่ามันขาดอะไร เออมันขาดชีวิต
มันขาด ความรู้สึก
เห็นปะ เห็นไหมคนทุกคนรู้สึกเหมือนกันปะ แสดงว่าเราไม่รู้สึก พอเราไม่รู้สึกคนก็รับรู้ได้ว่าเราไม่รู้สึก นะครับ นั่นคือจุดบอดของเราเราไม่รู้สึก
มันเพราะอยู่แต่มันขาด
เห็นปะ ขนาดเขาเขายังอินเขายังคอมเมนต์ถูกเลยอ่ะ นั่นแหละคือความที่เรายังไม่ได้ อันนี้ไม่เป็นไรฝึกเอา นะครับแล้ว เวลาที่เราจะสื่อสารกับเพลงกับอะไรอะครับ พยายามเข้าใจตัวละครดีๆเนาะแล้ว คือเราต้องเป็นเขาให้ได้ เพราะว่าเวลาที่เราดีดนิ้วปักอย่างเงี้ย เราต้องไปอยู่ในโลกใบนั้นให้ได้ แล้วพอมันจบเราต้องออกมาให้ได้ นี่ครับนี่เราเรียกว่าศิลปินหรือมืออาชีพ นั่นคือสิ่งที่เราขาด นะ แต่เรื่องเพลงเรื่องอะไรพี่ไม่ได้ห่วง การหายใจเราได้หมดแล้ว นะครับ เหลืออีกนิดเดียวคือ การหายใจให้มันมีพลัง อันนี้เดี๋ยวให้คนที่เขาเก่งจริงๆจัดการ เขาจะมีวิธีสอนวิธีเราออกเสียง แบบไหนไล่เสียงยังไง ให้จังหวะนั้นมันต้องออกเสียงคำนี้ เพื่อให้เรามีจังหวะหายใจแล้วออกเสียงต่ออย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเขาจะสอนเราอะไรแบบเนี้ย แต่พี่ว่าไม่ได้มีประเด็นหรอก มันใกล้กันนี้แล้ว เหลืออย่างเดียวอ่ะที่น้องมันบอกเมื่อกี้น้องแพรวปะ อืมมันไม่มีชีวิต นั่งฟังทุกคนก็นั่งฟังอ่ะ
มันเพราะอยู่
มันเพราะอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ปวดขี้อ่ะ ส่วนมันไม่ลุกไง
ยังไม่ชอบเท่าคุณเต้ย
เออ เพราะว่าเมื่อกี้พอเราไม่รู้สึกอ่ะสังเกตได้ว่าน้ำเสียงเราครับลายเสียงเราไม่ออก
บ่กล้าแสดงออกหรือเปล่า
อืม
มันยังบ่มา
เออโทรไปบอกแฟนเลยทิ้งกูหน่อย
ไม่มี
เออจัดไปกูจักดอกแล้วทิ้งกูรอด
น้ำตามาโคโคเลยเด้
โอ้ยน้ำตาโค้งเลยแม่เป็นไรจะตายโอ้ยขาดกึกๆอยู่
ของมายุดเลยทีดิ
เออก็
แสดงว่าเข้าตาอยู่บ่จ้ะ
การได้อยู่แม่ได้อยู่ไปพัฒนาได้ คืออย่างที่ผมบอกแหละมันไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมาคุยหรอก ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เขาอยู่บนเวทีแกรมมี่ไปแล้ว เราถึงเอามาพัฒนา ก็น่าจะ
เดี๋ยวก็
โอ้
อสมจ้ะอสมเขา
ยังยัง
ยังบ่เป็นดี
ยังไม่ปิดเสียงอีก โอ้ยขาดแผลเจ้าเนี่ย
โอ้ทักมาหลายดีวะ
โอ้โหคุยไม่ได้โทรคุยกันเถอะ
บ่จ้ะ
ถ้าคุณจะส่งให้โทรคุยเถอะ
เป็นไลน์อสมนะคะเวลาเขาส่งงานให้สมาชิกทุกคน
อ๋อครับแม่ อ๋อ ครับครับได้ครับแม่ งั้นก็ได้จังหวะนี้แหละเดี๋ยว เพลงออกเดี๋ยวทางพี่ติ๋มเขาจะส่งให้เราเราแคสดูนะครับแล้วก็ เพลงเรามีเรื่อยๆนะแล้วก็ลองแคสดูได้ว่าเพลงไหน นะครับแล้ว ในระหว่างนี้ พี่อยากให้เราทำสองเรื่อง นั่น